สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำข้อสอบรอบคัดเลือกค่ายสอวนคณิตศาสตร์ปี 64 ข้อที่ 13 นะคะ โจทย์ให้หาพหุนาม px ที่มีดีกรีน้อยที่สุด ซึ่ง p1 เท่ากับ p2 เท่ากับ 1 และ p3 เท่ากับ 5 ก่อนที่จะมาทำโจทย์ข้อนี้เราก็จะมาพูดถึงไอ้ดีกรีของพหุนามกันก่อนเนาะ ปกติพหุนามอันหนึ่งอะเราก็จะสามารถเขียนได้ในรูปพจน์ an x กำลัง n บวก an ลบ1 x กำลัง n ลบ1บวกเรื่อยๆ บวกถึง a 1 x บวก a 0เนาะ โดยที่พวก an an ลบ1 a 1 a 0เนี่ย ก็เป็นค่าคงที่ที่เป็นสัมประสิทธิ์ของพจน์ต่างๆเนาะ ซึ่งพจน์ต่างๆก็มีตั้งแต่ x กำลัง n x กำลัง n ลบ1ไปเรื่อยๆ จนถึงค่าคงที่เนาะ ถ้าเราบอกว่าพหุนาม px เนี้ยมีดีกรี n เงื่อนไขหนึ่งที่ต้องมีก็คือ an ต้องไม่เท่ากับ0เนาะ เพราะนึกภาพว่าถ้า an เท่ากับ0น่ะ ไอ้พจน์นี้มันก็หายไปถูกป่ะ ดีกรีก็เลยไม่ใช่ n แล้ว เพราะงั้นคำว่าดีกรีของพหุนามเนี่ยก็คือดีกรีของพจน์ที่มันมีดีกรีสูงสุดนั่นเองเนาะ ในที่นี้คือ x กำลัง n เพราะงั้นพหุนามนี้มีดีกรีเป็น n กลับมาที่โจทย์บ้าง โจทย์หาพหุนามที่มีดีกรีน้อยที่สุด ซึ่งมันสอดคล้องกับไอ้3เงื่อนไขนี้ ถ้าเราจะหาตัวที่มีดีกรีน้อยสุดได้เนาะ เราก็ต้องบอกให้ได้ว่าดีกรีที่น้อยกว่านั้นน่ะมันทำไม่ได้ชัวร์ๆถูกไหม ข้อนี้เราเริ่มจากดีกรีต่ำสุดก่อน คือพหุนามดีกรี0พหุนามดีกรี0จะออกมาหน้าตายังไง ก็เป็น px เท่ากับค่าคงที่เนาะ ค่าคงที่ a 0ธรรมดา ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันไม่จริงแน่ๆเนาะ เพราะว่าพหุนามนี้แทน x เป็นอะไรต้องได้ a 0เสมอ แต่ว่าเห็นชัดๆว่าค่ามันไม่เท่ากันเนาะ p 2ได้1แต่ p 3ได้5 เพราะงั้นอันนี้ก็ปัดตกไป ต่อไปพหุนามที่มีดีกรี1 px ก็เป็น a 1 x บวก a 0ตรงนี้มันได้ไหมเนาะ อย่าลืมว่ามันติดเงื่อนไขด้วยว่า a 1ต้องไม่เท่ากับ0 อันนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าอะไร ลองดู p 1เท่ากับ p 2เท่ากับ1ถ้า p 1เท่ากับ p 2เนี่ย แทนค่าเข้าไป a 1บวก a 0ที่เป็น p 1ก็ต้องเท่ากับ p 2ที่เป็น 2 a 1บวก a 0มันได้ว่า a 1เป็น0เพราะงั้นก็ขัดแย้งกับข้อมูลที่เราต้องมีเนาะ คือ a 1ไม่เท่ากับ0เคสนี้ก็ปัดตกไป ต่อไปดีกรี2ดีกรี2ทางเลือกหนึ่งที่ทำได้เนาะ ก็คือ px เท่ากับ a 2 x กำลัง2บวก a 1 x บวก a 0แล้วเราก็แทนค่าเข้าไป แทน x เป็น1 x เป็น2 x เป็น3แล้วเราก็จะได้สมการออกมาเป็นสมการ3ตัวแปรเนาะ เป็น a 2 a 1 a 0แล้วก็ได้3สมการออกมา ภาพที่ออกมาจะประมาณนี้ แทนเป็น1 2 3แทนออกมาก็จะประมาณนี้เนาะ ได้เป็น3สมการ แล้วเราก็ลองแก้ดู แก้หา a 2แก้หา a 2 a 1 a 0อุ้ยเขียนผิดอ่ะฮะ ตรงนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะ ก็ลองไปทำดู แต่ว่าวันนี้เราจะลองคิดอีกแบบหนึ่งกัน เราจะลองหา px อีกแบบหนึ่งกัน ปกติแล้วรากของพหุนามคืออะไรเนาะ ถ้าเรามี c เป็นรากของพหุนาม แปลว่าแทน c เข้าไปในพหุนามนี้จะต้องเท่ากับ0ใช่ไหม ซึ่งมันสัมพันธ์กับการที่ x ลบ c อ่ะเป็นตัวประกอบของ px ถูกปะ คือ x ลบ c หาร px ลงตัว แล้วก็แทน c เข้าไปในพหุนามเนี้ยจะได้ pc เท่ากับ0ด้วย นี้เราเรียกว่า c เป็นรากของพหุนามนี้ งั้นเราจะใช้ไอ้สิ่งที่เรารู้ตรงเนี้ยมาสร้างพหุนาม px ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขนี้กัน แต่ว่ามันไม่เท่ากับ0นี่ มันเท่ากับ1ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราลองสร้างให้มันเท่ากับ0ก่อน คือถ้าอยากให้มันเท่ากับ0แปลว่า x ลบ1กับ x ลบ2เนี่ย มันต้องเป็นตัวประกอบเนาะ แล้วก็คูณกับอะไรก็ได้ช่างมัน อันนี้คือ px นะ ชึบ อันนี้เราสร้างมันขึ้นมาก่อน ให้ px เป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คูณพจน์ x ลบ1คูณพจน์ x ลบ2เราทำเพื่อให้แทน x เป็น1กับแทน x เป็น2เข้าไป แล้วก้อนนี้กลายเป็น0ถูกป่ะ แต่เราอยากให้มันเท่ากับ1เราก็บวก1เพิ่มเข้าไป เท่านี้เราก็ได้พหุนามที่ แทน x เป็น1และแทน x เป็น2จะได้ p 1เท่ากับ1และ p 2เท่ากับ1พอดีเนาะตามที่เราต้องการ ทีนี้ไอ้พจน์สุดท้ายเนี่ยเราก็แค่แทนค่าเข้าไปเพื่อจะดูว่า ไอ้ค่าตรงนี้เราอยากได้เป็นอะไร ในที่นี้เราอยากได้เป็นดีกรี2ใช่ไหม ก็สมมติให้ตรงนี้เป็นค่าคงที่ a แทน x เท่ากับ3เข้าไป ก็จะเป็น a คูณ2คูณ1บวก1 a ก็ เท่ากับ2เนาะ เพราะฉะนั้น เราเลยได้ว่า px ของเรา เป็น2คูณ x ลบ1คูณ x ลบ2บวก1ซึ่งก็เป็นพหุนามดีกรี2ที่เราต้องการเลยเนาะ โจทย์ได้หาพหุนาม px ที่ดีกรีน้อยที่สุด ก็เราสรุปได้จากที่ ดีกรี0ดีกรี1ทำไม่ได้ เพราะงั้นดีกรี2ก็เลยน้อยที่สุดที่เป็นไปได้ และเราก็หาได้เนาะว่าคือ พหุนามนี้นั่นเอง ก็เลยตอบเลย